ค่ะในส่วนของการช่วยเหลือนะคะสโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์พร้อมคณะค่ะก็ได้มีการนำพัดลมแอร์พัดลมอุตสาหกรรมไปมอบให้กับสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะคะเพื่อที่จะใช้ในการอำนวยความสะดวกในโรงพยาบาลสนามแก่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีค่ะคุณอภิรดีสิริวิจิตรกุลนายกสโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์พร้อมทั้งคณะนะคะก็ได้นำพัดลมแอร์จำนวนหนึ่งตัวพัดลมอุตสาหกรรมจำนวนแปดตัวรวมมูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทค่ะมอบให้กับสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในโรงพยาบาลสนามนะคะโดยมีนายแพทย์วราเสรวัฒนกุลนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันเป็นผู้รับมอบค่ะนายกสโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์ได้บอกว่าการมอบพัดลมแอร์พัดลมอุตสาหกรรมในครั้งนี้เป็นการนำเงินจากสโมสรจากผู้ที่มีจิตศรัทธากลุ่มเพื่อนๆที่รู้จักกันมาจัดซื้อค่ะก็เห็นว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในจังหวัดจันทบุรีตอนนี้มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสนามที่ทางจังหวัดได้จัดเตรียมไว้จึงอยากที่จะช่วยเป็นกำลังเสริมอีกหนึ่งแรงในการช่วยเหลือเลยมอบพัดลมแอร์เย็นพัดลมอุตสาหกรรมเพื่อใช้ในการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะซึ่งถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันในยามวิกฤตนี้ค่ะมีเสียงสัมภาษณ์นายกสโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์ค่ะ
ก็ที่มาก็คือเราเห็นจากสถานการณ์โควิดที่มันรุนแรงขึ้นในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ทราบว่าของที่บ้านเราอ่ะโรงพยาบาลสนามก็ต้องเปิดขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็พอดีว่าก็เห็นมีการรณรงค์ในเรื่องของ พัดลม เพราะว่าบอกว่ามันหน้าร้อนด้วยนะคะ แล้วคนก็อยู่เยอะ ตรงนี้เราก็ดูว่ามันเป็นส่วนที่คือสโมสรไลออนเนี่ย ทำการกุศลอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเป็นเหมือนตัวกลางในการจริงๆแล้วก็จะเป็นเงินบริจาคจากสมาชิกเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มีบางส่วนก็จะมาจากเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเราก็จะเป็นตัวกลางของทุกคนนะคะ ที่สามารถที่จะบริจาคได้ เราก็อยู่แนวหลัง คนที่อยู่แนวหน้าเนี่ยเขาลำบากกว่าเราเยอะค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ คนที่เราช่วยคนจันทบุรีได้อะเราก็เหมือนกับช่วยแบ่งเบาภาระหนึ่งจังหวัดในหนึ่งประเทศของเราเนี่ยนะคะ ให้ให้เบาบางที่สุดนะคะ เราอาจจะไปช่วยในด่านหน้าไม่ได้ แต่เราอยู่ทับหลัง มีอะไรที่เราพอจะช่วยได้เราก็เต็มที่
นายกสโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์ยังได้บอกเพิ่มเติมนะคะว่าในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้ค่อนข้างมีความรุนแรงก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองเพื่อเป็นการ save ครอบครัวและเจ้าหน้าที่ที่ได้ทำงานให้ทำงานได้น้อยลงค่ะโดยการหยุดบ้านอยู่เชื้อเพื่อชาติก็สามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ